สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ เกมที่เราจะได้ชมกันครับ Liverpool ครับเล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือน เอฟ ซี Porto นะครับ Liverpool รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี่ ผ่านทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมานะครับส่วน Porto เข้ารอบ มาถึงรอบนี้นี่ผ่าน โรม่าเข้ามานะครับ แล้วคู่นี้เจอกันฤดูกาลที่แล้วเจอกันนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็น Liverpool ที่ ผ่าน เอฟ ซี Porto เข้าไปนะครับ ลองมาดูว่ารอบนี้ Porto จะล้างแค้นคืนหรือว่า Liverpool จะย้ำแค้นนะครับ นี่เป็นเกมในเลกแรกนะครับ จากแอนฟิลด์นี่คือรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงของ ฝั่ง Liverpool ครับ เกมนี้จะไม่มีแอนดรูโรเบิร์ตสันครับซึ่งติดโทษแบนผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ แผงหลังก็จะมีเจมส์มิลเนอร์ เจลมาติฟเฟอร์จิลฟันไดโทนิเซอร์อาโนตรงกลางเป็นเฮนเดอร์สันไวนาดุมและฟาบินโญนะครับ และตัวรุกใช้ซาโดมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโตฟิมิโน ส่วน Porto ครับผู้รักษาประตูเป็นอิเก้คาซิยาสแผงหลังใช้เปเป้ฟิลิเป้อลิเซเตเลส มิลิเตาตรงกลางเป็นเฮเรราเปเรรา โคโรนาบราฮิมี ตัวรุกใช้มาริก้าและ ซัวเรสนะครับ ซาร่าให้ ฟิมิโนพลิกแต่ไปไม่ได้ครับ เฮนเดอร์สันให้ฟาบินโย เฮนเดอร์สัน ไวนาดุมออกมาอาโนไหลโอ้โหโหเฮนเดอร์สันโอ้โห ข้ามคานครับโอ้ไม่ได้ครับโอกาสแรกของทาง Liverpool ครับย้อนครั้งครับ ฟาบินโยให้เฮนเดอร์สัน ไวนาดุม ก็จะว่าอาโนให้โอ้โห บอลเฉียวเสาไปครับไม่ใช่ข้ามคาน <laughs> ขอไป <laughs> โอ้แต่ว่าใกล้เคียงครับเมื่อสักครู่นี้ โคโรนาอ้าวติดเฮนเดอร์สันมาเน่ให้ฟิมิโนแล้วไหลสู่ช่องมาที่ซาร่าโฮโหไม่ผ่านคาซิยาสครับ โอ้แล้ววานาตุ้มเก็บ ติดเปเรล่า โอ้ซาร่าเพิ่งจะทำประตู ได้นะครับหลังจากทำไม่ได้มาแปดนัดติดนะครับ ในในเกมพรีเมียร์ลีกนะฮะอเลสเตเลส ติดฟาบินโย เข้ากลางมาครับฟิมิโนไปที่มาเน่มาเน่โดนบังครับโดยมิลิเตาคืนกลับไปที่คาซิยาส ฟิลิเป้ มิลิเตา เวลาไหลมาที่มาริก้า มาริก้าไหลที่มิลิเตาเข้ากลางมาติดฟาบินโย มาเน่ มาเน่ไหลทะลุมาแล้วโอ้แรงครับ เคลียร์ออกข้าง ลูกทุ่มของ Liverpool มิลเนอร์ทุ่มมาฟาบินโยมง อ่าแล้ว เสียบอลไปครับ ซัวเรส เปิดมาที่มาริก้า มาริก้าติดฟานได ฟิฟิโนให้มาเน่สิมาฟิฟิโนมาเน่ไหลซาร่าทันครับซาร่า ซาร่าเปิดแล้วเฮนเดอร์สันติดโคกแต่เบาครับไปเข้ามือคาซิยาส มาริก้าให้มาเอสเตเลส ซัวเรสถึงครับซัวเรสบราฮิมี่อ้าวแต่จังหวะสุดท้ายแล้ว Liverpool ได้ครับ ซาร่า ซาร่าเปิด ติดบราฮิมี่ ลูกทุ่มของ Liverpool ครับ เปเป้ เลสขึ้นมาบราฮิมี่บราฮิมี่ เปิดติดมาติฟนะครับเฮนเดอร์สันอ้าวเฮนเดอร์สันติดมาริก้าแล้วไหลมามาริก้าแต่ เปล่าครับไปถึงอลิสันเบเกอร์ เซโตมาเน่ มาเน่ไหลมามิลเนอร์ มาเน่ถึงแล้วเข้ามาที่เฮนเดอร์สันโอ้โห ฉลับนะครับลูกเตะมุมของ Liverpool ครับจังหวะ มิลเนอร์ไหลเข้ามานะครับ มาเน่แล้วเฮนเดอร์สันครับ ลูกเตะมุมของ Liverpool ครับ เจมส์มิลเนอร์ เปิดมาเสาแรกโดนโขกมาเลสเตอร์เก็บได้ โซเลส โซอาเลสอือหือ ผู้เล่น Liverpool ลงมาเร็วแล้วก็ดักไม่ได้ครับ อ้าวแล้วฟาวครับ โอ้ใบเหลืองด้วยครับเฮเลล่า ครับโอ้โหคือไม่โดนบอลแล้วครับก็ เสียฟาวแล้วก็โดนใบเหลืองไปด้วย ไวนาดุมเปิดไม่ถึงฟิมิโน ไวนาดุม เทรเซอร์อาโนไหลโอ้ไม่ล้ำโอ้โหบอลลึกไปถึงคาซิยาส Liverpool มาใหม่ครับซาร่า ซาร่าเปิดมาที่ฟิมิโน่ได้โขกโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ ไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหได้ครับ เป็นฟิมิโน่ที่โขกหนีมืออีเก้คาซิยัสเข้าไปครับ โอ้โหต้องชมโมซาร่าคือเปิดแม่นเหลือเกินครับ แล้วฟิมิโน่โขกเข้าไปเอาครับ Liverpool ขึ้นนำครับจาก โรเบโตฟิมิโน่ ดูกันอีกครั้งครับ จากตรงกลางสนามแล้วดูซาร่าโอ้โหดูครับ หลอกสนิทแล้วเปิดด้วยขวาครับ ฟิมิโน่ก็เหมือนจะมง เช็ดนะครับ อาจจะไม่ค่อย เต็มมากเท่าไหร่ครับแต่ว่า ดีพอเป็นประตูครับ บอลเสยครับ นาทีที่สามสิบสามครับ Liverpool นำ เอฟ ซี Porto ไปแล้วครับ มิลิเต้า จ่ายเอาแล้วเป็น Liverpool ได้แล้วโอ้มีพื้นที่ด้วยซาร่าให้ฟิมิโน่ ฟิมิโน่ออกซ้ายที่มาเน่ มาเน่เข้ากลาง <laughs> เดี๋ยวโดนเคลียร์ข้างครับลูกทุ่มของทาง Liverpool อ้าว ใบเหลืองย้อนหลังให้กับเปเป้ แล้วดูครับ โอ้ โหกลิ้งเลยครับฟิมิโน่ มิโน่ทุ่มมาครับเฮนเดอร์สัน มิลิเตา แล้วมาที่โคโรนา ฟิลิเป้ เปเป้ไปที่อเลสเซเลสบราฮิมี ไหลมาที่โซอาเรส อ้าวอเลสเซเลสอ่ะไบนาดุมบีเบียด เบียดบราฮิมีขึ้นกลับไปที่อลิสันเบเกอร์ มิลเนอร์ แล้วมาเน่ โดนบอลตัวมาเน่ออกข้างครับ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ Liverpool นำ Porto อยู่ หนึ่งศูนย์ แล้วจังหวะนี้ซาร่าแล้วซัดโอ้โหติดเซฟคาซิยาสครับ มายังแค่ หนึ่งศูนย์ ฟิลิเป้แล้วจบครึ่งแรกครับ Liverpool นำ Porto อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ ลิเวอร์พูลนำ Porto อยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับในครึ่งแรกบราฮิมี ซ้ายครับอเลสเซเลส มาเลกา บอลโซเลสคืนมาบอล <laughs> บานได้มงดักได้บราฮิมีให้มาที่โซเลสเปิดมามาเลกาแพ้โดนดักได้ เคลียร์ทิ้งออกไปครับ Porto ยังได้ลุยต่อครับ โคโรนาไปที่บราฮิมี ปัด มาเลกาคืนมาที่โซเลสโอ้โห ขาอัดอลิสันก็กู super save ครับเป็นสกอร์นี้ โอ้โห คือซัดเต็มแรงครับแต่ว่า อลิสันก็ถือว่าเซฟได้ดีครับดูครับ ซัดเสาแรกครับ ทางด้านโซเลส ลูกเตะมุมของ Porto ครับบราฮิมีเปิดอาริซอนชกออกมาครับ อ้าวบอลติดฟันได้ครับแม่ไม่ได้ตาโอกาสจะให้เพื่อน ฟันได้ไปแล้วฟันได้ คืนมิลเนอร์ มิลเนอร์ <laughs> แต่ยังได้ครับฟันได้มาที่มาติฟมาติฟจ่ายเสียมาเลก้าโอ้โหแต่ว่า ไม่ผ่านฟันได้ เฮเดอร์สัน ไปที่ไวนาดุม เจมส์มิลเนอร์ ไวนาดุมให้มาซาร่า ฟิมิโนแล้วไหลมาที่ซาร่าโอ้โห โอ้ไม่ได้ครับโอ้โห super save ครับของคาซิยาครับ โอ้ซาร่า ได้จ่อแล้วนะครับ เนี่ยครับชิงกับฟิมิโน ซาร่าแปรครับแต่ว่าไม่ผ่านมือคาซิยาสครับ ลูกเตะมุมของ Liverpool ครับ ซาร่าเปิดมาไม่ถึงฟิโนแถวสองไม่มีใครครับ โซเลส โซเลสให้ที่อเล็กซ์เตเลส แล้วไหลมามาเรก้าแต่มิลเนอร์ถึงก่อนอลิสันเบเกอร์เปิดขึ้นหน้ามาบราฮิมี่คืน ฟิลิเป้บราฮิมี่อเล็กซ์เตเลสเปิดอ้าวมีเสียงนกหวีดฟาวครับ จังหวะออกบอลไปแล้วซาร่าเข้าช้าครับ เข้าที่คนครับไม่โดนบอล ฟรีคิกของ Porto บราฮิมีเปิดมาลึกไปถึงอลิสันเบเกอร์ครับ ไวนาดุมไปที่เทรนอาโน ซาร่าเข้ากลางมาไวนาดุม เทนเซอร์อาโนอาโนบาฮิมีสไลด์ไม่ฟาวครับบาฮิมี บาฮิมีอยู่ที่บอล อาเลสเตเลส ฤดูกาลที่แล้วเจอกันที่แอนฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่เลขสองนี่ ที่โปรตุเกส ลิเวอร์พูลชนะ ห้าศูนย์ นะครับ มีมีการเปลี่ยนตัวครับเอาโคโรนาออกแล้วส่งโอตาวิโอลงไปลูกเตะมุมของ Porto นะครับบราฮิมีเปิด บอลเข้ามืออลิสันเบเกอร์ เทรนอาโนให้ไวนาดุมไวนาดุมติดโซเลสแต่ยังได้อยู่ครับ โอ้โหเสียง แม่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับมาเน่เล่นไม่ได้ เปเป้คือไปที่เปเป้ อ้าวไวนาดุมจิ้มมา มาเน่เปิดฟิมิโนเอาลงฟิมิโนแล้วซัดลูกนี้ สองศูนย์ละครับโอ้โห คือเอาลงแล้วซัดด้วยขวาเต็มๆแบบนี้ก็ยากต่อการป้องกันนะครับอีเจคาซิยาส สองศูนย์ครับ โอ้โห ฟิมิโน่ครับยิงให้ Liverpool หนี Porto เป็น สองศูนย์ นะครับ โอ้โหต้องดู ต้องชมมานี่ครับ คือยกมาแล้วฟิมิโน่เอาลงครับ นี่ครับชิปมาฟิมิโน่ ขวาลงรถตะบันที่ขวาครับ สองศูนย์ ครับ Liverpool ทิ้งห่าง Porto ออกไป กล้ามาที่มิลิเตา ติดมิลเนอร์ ซาร่า ซาร่าไปที่เทรนต์อเล็กซานด์อาร์โน ฟันได้เฮนเดอร์สันบอลฉลับมา ไวนาดุม ไวนาดุมโอ้โห ฟาวครับ ผู้ตัดสินน่าจะแค่เตือนเท่านั้นครับ ทางด้านซัวเรส โอ้โห ไวนาดุมพยายามหนีแต่ ซัวเรสลูกนี้ เข้าหนักหน่วงครับแต่ว่า ผู้ตัดสินน่าจะแค่เตือนครับ เอาแรนดอลครับลงไปแทนเทรนอาร์โนและแอนเดรียลงไปแทนซัวเรสนะครับ ไหว ดาวรุ่งนะครับแรนดอล อาเลสเซเลส ได้ครับอเลสเตเลส เปิดมาไม่ถึงมาเลกา ดักไว้ได้ครับมาติป เฮเดอร์สันไปที่มาเน่ ฟาบินโญโอ้โหมาเน่แต่ฟาบินโญตามเล่นฟิมิโนฟิมิโนคืนหลังฟาบินโญจับยาวนิดหนึ่ง แล้วเป็นบอลของทาง Porto นะครับ อาเดียวติดเฮนเดอร์สัน ซาร่า ซาร่าไปได้ครับซาร่าให้ฟิมิโน ฟาบินโญออกซ้ายมามาเน่ฉลับครับ มิลเนอร์ฟาบินโญ บอลฉลับฟาบินโญ มา เกือบทันครับเตะทิ้งออกข้าง ลูกเตะมุมเป็นลูกทุ่มของ Liverpool นะครับ ขออภัยไม่ทราบว่าได้ยินเสียงแมวหรือเปล่า <laughs> แมวร้อง มิลเนอร์ครับขึ้นไปไวนาดุม อันเดียว มาเรกา มาเรกาไหลมา แล้ว มิลเนอร์ขึ้นไปที่ คาซิยาสเอ่อขออภัยอลิสันเบเกอร์ เฮเรล่าครับ บราฮิมี แรนดอร์ดักไม่ได้ซาร่าให้มาไวนาดุม ฟิมิโน แรนดอร์ ไหลมาฟิมิโน ดวน เล่นไม่ได้ครับเพราะสามนาทีตอนนี้ก็ใกล้ครบแล้วล่ะครับ บราฮิมี ดูว่า Porto จะตีไข่แตกเพื่อเอาไปโกลหรือเปล่าอาเดียวติด แรนดอร์แล้วก็ จบเกมครับ Liverpool เอาชนะ เอฟ ซี Porto ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายจะเล่นกันในคืนวันอังคารนี้นะครับ ก็ Liverpool กับ Porto ดูว่า Liverpool ได้เล่นก่อนในบ้านที่แอนฟิลด์หรือว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ถือว่ารอบนี้ Liverpool เจอคู่แข่งหลายท่านก็จะมองว่าไม่ ไม่ได้เป็นคู่แข่งที่ ว่ายากหนักหนาอะไรแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เนาะ โอเคไม่ทราบว่าตอนผมพากย์ เกมเนี่ยได้ยินเสียงแมวเมี้ยวหรือเปล่า <laughs> พอดีผมเลี้ยงแมว แล้วแมวเหมือนจะตื่น <laughs> นะต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คิดว่าคู่นี้ผลจะออกมาอย่างไรนะครับ ลาทุกท่านไปเลยนะครับก็คู่นี้ติดตามมาได้ทางเว็บไซต์โกนะครับถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ ส่วนตัวผมนั้นต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ